ฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดีฮะ วันนี้มีจอเดียวออกทางเนชั่นสุดสัปดาห์นะฮะ ออกคมชัดลึกไม่ได้นะครับ เป็นไงบ้างฮะ ผ่านเคอร์ฟิวมาเมื่อคืนนี้ เคอร์ฟิววันแรก เคอร์ฟิวหรือกาฟิวนะ ใช้ได้ผลไหมครับ เหรอ ผมว่าไม่ได้ผลนะ ยังมีคนฝ่าฝืนอยู่นะฮะ เคอร์ฟิวเป็นไงเคอร์ฟิว เคอร์ฟิวไม่ได้ผลนะฮะ เคอร์ฟิวไม่ได้ผล เอาหัวลง Forget me not เอาหัวลง ฮะ เปลี่ยนแล้วนี่ เอาหัวขึ้นแล้วนี่ นี่ขึ้นแล้วใช่ไหมฮะ166 คนอยู่ไหนเมื่อคืนนี้นะฮะ กลับมาจาก flight โตเกียว flight สิงคโปร์นะครับ166 คนเมื่อคืนนี้ <laughs> ใครอยู่166 คน เอ้าไม่กลับแล้วไม่กลับแล้ว คืนมาแล้วนะฮะ ใครอยู่166 คนเมื่อคืนนี้ มาได้ยังไงเนี่ย ฮะ พรก.เขาก็ออกแล้วนะฮะ เคอร์ฟิวเขาก็ออกแล้ว คำสั่งของนายกก็ออกแล้วว่า ห้าม นะฮะคนไทยจะใช้คำว่าชะลอไงห้ามคนไทยคือชะลอ นะฮะต่างประเทศเนี่ยชะลอเอาไว้ก่อน คนไทยคนต่างด้าวเท้าต่างแดนตั้งแต่วันที่2 เมษายนเป็นต้นไปจนถึง15 เมษายนสงกรานต์ไง อย่าเข้ามาในประเทศไทย เมื่อคืนนี้ดันทะลึ่ง นะฮะ ไฟไหนเมื่อคืนเนี่ย ดันทะลึ่งเข้ามาโอ้ นะฮะ ปั่นป่วนกันทั้งสนามบินสุวรรณภูมิเลย4 ทุ่มเศษๆน่ะ มาได้ไงเนี่ย แม่ นายกลุงตู่เนี่ยเกาหัวแก๊กๆเลย มาไงฮะ คือคำสั่งพรก.มันไม่มีความหมายเหรอ ฮะ ไอ้เคอร์ฟิวมันไม่มีความหมายเหรอ มันต้องให้ปิดประเทศเหรอฮะ เหรอ เอางั้นเลยเหรอเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง คือผมไม่โทษ166 คนนะเมื่อคืนนี้นะ ฮะ ผมไม่โทษ166 คนที่เขาเดินทางกลับมาแต่ผมโทษเจ้าหน้าที่เนี่ยนะฮะละหลวมทำไมไม่ทำตามที่นายกสั่งถ้าหากว่าคุณเดินทางเข้ามากระทรวงการต่างประเทศออกมาแถลงใช่ไหมบอกว่ากระทรวงการต่างประเทศไม่ได้ขัดคำสั่งนายกไม่ได้ออกใบอนุญาตให้เขาเดินทางเข้าประเทศ แต่อ้างว่ามันเป็นช่วงคาบเกี่ยวกัน72 ชั่วโมง ที่เขาจะมี Fit to Fly ก็คือว่าเขามีใบรับรองแพทย์72 ชั่วโมง แล้วเขาขอวีซ่าเข้าประเทศก่อนหน้านี้แล้วนะฮะในขณะที่กระทรวงการต่างประเทศพอได้รับคำสั่งปุ๊บ2 เมษายนเป็นต้นไปจนถึง15 เมษายนห้ามคนเดินทางเข้าประเทศ ก็ปรากฏว่ามันเป็นช่วงเหลื่อมเวลากระทรวงต่างประเทศยืนยันว่าไม่ได้ขัดคำสั่งนายกผมก็บอกว่ากระทรวงต่างประเทศเขาจะกล้าขัดคำสั่งนายกเหรอนะฮะ แต่ทีนี้เมื่อเดินทางเข้ามาแล้วเนี่ยมันเป็นช่วงเหลื่อมใช่ไหมฮะ มาจากไหนนะมาจากญี่ปุ่นมาจากสิงคโปร์ฮะ มันเป็นช่วงเหลื่อมแต่พอมาถึงแล้วต้องทำไงครับ ต้องกักตัวเอง14 วันตามระเบียบตามข้อกำหนดแต่กักไม่ได้ทหารก็มีตำรวจก็มีเจ้าหน้าที่ของสาธารณสุขก็มีเจ้าหน้าที่ของสนามบินก็มีปล่อย166กลับบ้านเฉยเลย โอ้โห นี่มันได้ยังไงเนี่ย ฮะผมไม่โทษ166คนเขาก็บอกว่าวัดไข้แล้ววัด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 แล้ว ไม่ 37.5 วัดแล้ววัดแล้ววัดแล้ววัดอีกวัดแล้ววัดอีกนะฮะ ส่องกล้องส่องแล้วส่องอีกผ่านระบบเข้ามานะครับ ไม่ยอมกักตัว แต่ผมไม่โทษนะ แต่ว่ามันมี3คนที่บอกว่ามีไข้สูง ใช้ช่วงชุลมุนแล้วก็หนีออกไป แล้ววันนี้เป็นไงฮะ บอกว่าให้กลับบ้านก่อน แหมใจดีมากเลยฮะอากาศมันร้อนหรือว่าข่าวมันร้อนนี่ฮะ <laughs> คือให้กลับบ้านก่อนแล้วกลับมารายงานตัวคิดได้ไง ให้กลับบ้านก่อนแล้วกลับมารายงานตัวคิดได้ยังไงเนี่ยฮะ ผมไม่เข้าใจเจ้าหน้าที่เมื่อคืนนี้ที่สนามบินสุวรรณภูมิบอกกลับบ้านก่อนแล้วพวกคุณทูนหัว แล้วคุณค่อยมารายงานตัววันนี้ ที่โรงแรมที่เขาจัดไว้ให้ เมื่อเช้ามากี่คนครับ7คน แล้วที่เหลือฮะ นายกลุงตู่โมโหมากว่าสั่งประชุมด่วนเลยเมื่อเช้า9 โมงที่ผ่านมานะบอกตามล่าตามล่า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 คนเหล่านี้มาให้ได้ไอ้เราเสนอไปตั้งนานแล้วนะว่ามันต้องปิดประเทศเพราะเชื้อมันไม่มีขานะไอ้โควิดเนี่ยมันไม่มีขาโควิดมันไม่มีปีก มันไม่ได้บินขี้ได้เหมือนนก มันไม่มีขาที่จะเดินมามันต้องปิดประเทศ เพราะโควิดมันมาจากคนต่างด้าวเท้าต่างแดนที่มันเดินทางเข้ามาสนามบินดอนเมืองสนามบินสุวรรณภูมิเราบอกว่าเป็นทีละขั้นตอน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 เหรอฮะโอ้โห มันกี่ขั้นตอนเนี่ยนะฮะ หลายจังหวัดเนี่ยเขาก็ปิดตัวเองแล้วนะฮะ หลายจังหวัดเขาก็ชัตดาวน์หลายจังหวัดเขาก็ล็อกก็ห้ามคนเดินทางผ่านเข้าออกข้ามไปข้ามมาเขาห้ามแล้ว ทุกจังหวัด เมื่อวานนี้เป็นวันแรกนายกลุงตู่ประกาศเคอร์ฟิว 4 ทุ่มถึงตี 4ฮะ แล้วมันได้ผลไหม ได้ผลไหมครับ เนี่ย มันก็ทีละขั้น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  นี่อย่าลืมรายการวันอาทิตย์ วันพรุ่งนี้เจอกัน 5 โมงเย็น เนชั่นทีวี 22 ครับ กลับมาแล้วครับ ผมกลับมาแล้ว โควิดหนาวแน่งานเนี้ยฮะ ผมกลับมาแล้วโควิดกับผม ไม่ใครคนใดคนหนึ่งก็ต้องไป เราอยู่ร่วมโลกกันไม่ได้หรอก เจ้าโควิด ฮะ เหตุการณ์เมื่อคืนนี้ ผมไม่โทษ166 คน แต่ผมโทษเจ้าหน้าที่ นายกลุงตู่ต้องสั่งลงโทษเจ้าหน้าที่เพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่าง จะปลดจะปรับจะย้าย จะเอาไปขังคุกก็ขัง เจ้าหน้าที่เมื่อคืนนี้มีใครบ้างมีทหารตำรวจเจ้าหน้าที่สนามบินสุวรรณภูมิเจ้าหน้าที่ สาธารณสุขนะฮะ ปล่อยคน166 คน166 คนเขาไม่ผิด เขาบอกว่าเขาได้รับอนุญาตให้เดินทางกลับมา แต่เจ้าหน้าที่ไปปล่อยเขากลับ เจ้าหน้าที่ต้องเอาเขาไปกัก14 วัน ตามระเบียบ นี่คำสั่งมันเหมือนสั่งขี้มูกเหรอ ฮะ ต่อไปพรกนายกลุงตู่ มันก็กระดาษแผ่นเดียวไม่มีใครกลัว แล้วต่อไปไอ้เคอร์ฟิวอ่ะ 4 ทุ่มถึงตี 4ก็ไม่มีใครสนแล้วถ้าอย่างนั้นอ่ะ นะฮะ โอ้ เห็นแล้วเหนื่อยแทนอ่ะ ฮะ บอกปิดประเทศ ไม่กล้าปิดประเทศ พี่โอบากบั่น นะฮะเดี๋ยวจัดรายการคู่กับผมวันพรุ่งนี้ 5 โมงเย็นนะ เนชั่นทีวีช่อง 22 เนชั่นสุดสัปดาห์ฮะ พี่โอบากบั่นบุญเลิศนะฮะประธานเจ้าที่บริหาร CEO ของฐานเศรษฐกิจบอกผมว่านายกไม่กล้าปิดประเทศเพราะอะไรเพราะว่า ถ้าปิดประเทศแล้วเนี่ยความเสียหายทั้งหมดเนี่ยขององค์กรธุรกิจของเอกชนเนี่ยนะฮะรัฐบาลต้องรับผิดชอบทั้งหมด มันเสียหายเป็นล้านล้าน พอๆกับที่นายก จะกู้เมื่อวานนี้เลยฮะ ทั้งโยกงบส่วนหนึ่งทั้งกู้อีก1 ล้านล้านนะฮะ เพื่อมาใช้ ในอะไรครับเพื่อมาใช้ในการเยียวยา โควิดในการแก้ไขปัญหา นายกไม่กล้าปิดประเทศเพราะความเสียหาย1 ล้านล้านเนี่ยนายกต้องรับผิดชอบ คือรัฐบาลถังแตกครับ พูดตรงๆฮะรัฐบาลถังแตกรัฐบาลไม่มีตังค์แล้ว ไม่มีตังค์แล้ว 5,000 คนละ 15,000 3 เดือนนะฮะเท่าไหร่ล่ะมาลงทะเบียน20 กว่าล้าน ผมไม่แน่ใจว่าวันนี้ตัวเลขขึ้นถึง30 ล้านแล้วหรือยัง นะฮะ ปัญหาที่จะต้องเยียวยาเรื่องเศรษฐกิจเรื่องคนตกงานไม่มีงานทำเมืองไม่เป็นเมืองร้างตอนนี้ประเทศไทยเหมือนปิดประเทศแล้วครับ นะฮะ แล้วเมื่อคืนนี้พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้คุณจุฬาสุขมานพ นะฮะ ซึ่งเป็นผู้บริหารของ อะไรอ่ะ สถาบันการบินพลเรือน ออกมาประกาศเลยบอกว่าตั้งแต่วัน นี้ นะฮะคือเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ย อีก3 วัน 3 4 5นะฮะ ห้ามสายการบินทั่วโลกเข้าประเทศไทย อันนี้คือปิดประเทศแล้วนะครับ มันคือปิดประเทศแต่เขาไม่กล้าประกาศปิดประเทศเพราะว่าจะต้องไปรับผิดชอบค่าใช้จ่ายจะรับผิดชอบเศรษฐกิจมูลค่าความเสียหาย1 ล้านล้านนายกไม่มีตังค์ มันก็เลยไปปิดตรงนู้นหน่อยนึงปิดตรงนี้หน่อยนึงอ่ะพอปิดตรงนี้ปุ๊บมันก็มาตรงนี้อ่ะพอปิดตรงนี้มันก็มาตรงนี้อ่ะพอปิดตรงนี้มันก็มาตรงนี้